วันนี้ผมจะมาทำคลิปตามใจแฟนหนึ่งวัน ตามที่คอมเมนต์นี้ขอมาครับ ที่รักวันนี้เขาจะตามใจที่รักหนึ่งวันที่รักอยากจะกินอะไรอยากไปไหนหรืออยากจะเลือกอะไรก็ได้ทั้งหมดตามที่ขอเลยให้ที่รักเลือกระหว่างรถหรือทองที่รักอยากได้อะไร
งั้นเขาทองละกัน
อยากได้ทองเหรอ
อืม
นึกออกแล้วเดี๋ยวมานะจ๊ะ
จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาจ้า จะมายา มาแล้วครับที่รัก
อุ้ยทำไมเร็วจัง
โอ้ยเหนื่อยมากเลยแบบนี้ต้องเติมความสดชื่นด้วยกระทิงแดงสูตรวิตามิน B12 และ B6 สูงทอรีน800 มิลลิกรัมสักหน่อยแล้ว
ไปไหนมาเนี่ย
ไปเอาทองมาให้เธอไง
ฮะแล้วไหนละทองเห็นมีแต่กระทิงแดง
ตอนนี้กระทิงแดงมีกิจกรรมกระทิงแดงเลือกรวยได้ปี 2 แจกหนักแจกจริงมีสิทธิ์เลือกได้ทั้งทองหรือรถสำหรับทีมทองมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลใหญ่อย่างกระทิงแดงทองคำมูลค่า1 ล้านบาทสร้อยคอทองคำมูลค่า 100,000 บาทหรือจี้กระทิงทองสำหรับใครที่อยู่ทีมรถรอลุ้นไฮไลท์อย่างรถกระบะโตโยต้ารีโวสมาร์ทแคปพีรันเนอร์แต่งลายกระทิงดุสุดเท่ไม่ซ้ำใครหรือรถยามาฮ่าฟินรวม338รางวัลมูลค่ากว่า 4.7 ล้านบาทแค่ตามขั้นตอนง่ายๆแค่ดื่มกระทิงแดงสูตรไหนรสชาติใดก็ได้หลังจากนั้นให้เพิ่มเพื่อน LINE Official ของกระทิงแดงกรอกรายละเอียดลงทะเบียนเพื่อร่วมสนุกหลังจากนั้นส่งรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วง11หลักตรงนี้เพื่อสะสมกระทิงแดง point 1 point เท่ากับ1สิทธิ์และเลือกของรางวัลที่ต้องการลุ้นโชคแค่นี้ก็รอกระทิงแดงประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันที่10และ25ของเดือนผ่านทาง LINE Official กระทิงแดงและ Facebook กระทิงแดงตั้งแต่วันที่1กันยายนถึง30พฤศจิกายน2023นี้เท่านั้นสแกน QR Code ตรงนี้เลยดื่มกระทิงแดงสูตรไหนราคาเท่าไหร่ก็มีสิทธิ์ลุ้น
ว้าวดีจังเลยงั้นขอกินด้วยนะขอเป็นกระทิงแดงเอ็กซ์ต้าละกัน ว้าวได้ทองจริงๆด้วยได้ทอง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 
ยังไงล่ะทั้งสดชื่นแถมเลือกเลยได้ด้วยนะป่ะถ้าดื่มเสร็จแล้วที่รักอยากจะไปไหนหรือเที่ยวไหนเขาจะตามใจทุกอย่างเลย
ถ้างั้นไปซื้อกระทิงแดงเพิ่มกันดีกว่าเขาอยากได้ฝามาส่งรหัสเพิ่มจะได้เลือกได้ทั้งรถและทองเลย
ได้เลยจ้า